สวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ วันนี้พวกเราจะมาร่วมทำความรู้จักกับหนึ่งในกีฬาดั้งเดิมของชนกลุ่มน้อย กีฬาลูกบอลไข่มุก ภาพรวมการพัฒนาของกีฬาลูกบอลไข่มุก ต้นกำเนิดและการพัฒนาของกีฬาลูกบอลไข่มุก กีฬาลูกบอลไข่มุกเป็นกีฬาดั้งเดิมของชนชาติแมนจู มีชื่อเดิมว่าการเก็บไข่มุก ชื่อภาษาแมนจูคือเนชู เป็นหนึ่งในกีฬาดั้งเดิมของชนชาติแมนจู มันมาจากสถานการณ์การทำงานเก็บไข่มุกของคนโบราณ ในสมัยโบราณชาวเก็บไข่มุกที่อาศัยอยู่บริเวณแม่น้ำซงฮัวเจียงแม่น้ำฉางเจียง ใช้เครื่องมือในการเก็บไข่มุก ซึ่งก็คือตาข่ายตักมาเป็นอุปกรณ์การใช้งาน และคิดค้นการละเล่นการเก็บไข่มุกขึ้นมา โดยเลียนแบบกระบวนการทำงานของชาวเก็บไข่มุก การละเล่นนี้เริ่มแรกที่แม่น้ำ ต่อมาจึงย้ายขึ้นบก ในเวลาว่างงานและเวลาการเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยว หนุ่มสาวที่อาศัยอยู่ระหว่างภูเขาและแม่น้ำ ก็ใช้ถุงผ้าลูกบอลแพรลายดอก หรือกระเพาะหมูเป่าลมให้เป็นตัวแทนไข่มุก และแข่งขันกันโยนลงในตะกร้าปลา หรือตักลูกบอลลงตะข่ายด้วยตะข่ายตัก ผู้ที่โยนเข้าจะถูกทำนายว่าในอนาคตจะสามารถเก็บไข่มุกได้มากขึ้นเมื่อออกทะเล ขณะเดียวกันเพื่อแสดงให้เห็นถึงความลำบากและอันตรายของการต่อสู้ระหว่างผู้คนกับคลื่นลม จึงทำให้หอยแมลงภู่ขึ้นเป็นเทพ เทพหอยแมลงภู่เปิดเปลือกหอย เฝ้าปกป้องไม่ให้ผู้คนชิงไข่มุกไป ดังนั้นจึงกลายเป็นกีฬาแบบดั้งเดิมของชนชาติแมนจู ซึ่งมีเทคนิคและยุทธวิธีทั้งการโจมตีและการปกป้อง และแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะและทรงปัญญาของบรรพบุรุษชนชาติแมนจู การละเล่นที่เลียนแบบกระบวนการทำงานของชาวเก็บไข่มุก มีการดำเนินการอย่างกว้างขวางในหมู่บ้านเล็กๆ แนวชายฝั่งแม่น้ำซงฮัวเจียง แม่น้ำยาลู่เจียง และทะเลปัวไห่ในตอนนั้น ในสนามเล่นจะจัดโซนน้ำ โซนหอยแมลงภู่ และโซนเวยฮู มีความหมายว่าเรือในภาษาแมนจู ชาวเก็บไข่มุกจะพยายามกำจัดจากการป้องกันจากโซนหอยแมลงภู่ในโซนน้ำ และโยนหรือส่งถุงผ้าลูกบอลแพรลายดอกไปที่มือผู้เล่นฝ่ายเดียวกันในโซนฮูอุย ผู้ที่โยนเข้าจำนวนมากกว่าจะชนะ จากการเข้าด่านและการตั้งเมืองหลวงที่ปักกิ่งของราชวงศ์ชิงกลางศตวรรษที่ 17 มีชาวแมนจูจำนวนมากมายเข้าไปในด่านอย่างต่อเนื่อง ทหารของหน่วยธงแปดเหล่าถูกส่งไปตั้งมั่นและรักษาการยังที่ต่างๆ การละเล่นลูกบอลไข่มุกจึงมีการเผยแพร่ไปยังปักกิ่ง เหอเป่ย และชานตงเป็นต้น ตอนนั้นที่ปักกิ่งเรียกว่าการเก็บไข่มุก ที่เหอเป่ยเรียกว่าการโยนมือเปล่า ที่ซานตงเรียกว่าตาซือลิ่ง จากการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยและการล่มสลายของราชวงศ์ชิง การเล่นลูกบอลไข่มุกหายไปในช่วงตอนต้นของสาธารณรัฐจีน หลังจากการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่การปฏิรูปเปิดประเทศมา ภายใต้นโยบายระดับชาติของพรรคคอมมิวนิสต์ ภายใต้นโยบายที่ตั้งโดยคณะกรรมการประชาธิปไตยแห่งชาติและคณะกรรมการกีฬาแห่งชาติ มีสนับสนุนอย่างกระตือรือร้น เสริมสร้างการนำปฏิรูปยกระดับพัฒนาอย่างมั่นคง กีฬาแบบดั้งเดิมชนชาติได้เข้าสู่ขั้นตอนการพัฒนาใหม่ กีฬาพื้นเมืองแบบดั้งเดิมของชนชาติจำนวนมากได้แสดงให้เห็นถึงพลังใหม่ผ่านการขุดค้นและการจัดระเบียบ ในคศ 1983 คณะกรรมการประชาธิปไตยแห่งกรุงปักกิ่งได้จัดและรวบรวมผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการทางด้านกีฬาพื้นเมืองแบบดั้งเดิมของชนชาติที่อยู่ปักกิ่ง มาขุดค้นจัดระเบียบและปรับปรุงการเล่นลูกบอลไข่มุก ขณะเดียวกันก็เขียนกฎการเล่นของการเล่นลูกบอลไข่มุก โดยอ้างอิงจากกฎการเล่นบาสเกตบอลและแฮนด์บอล และเปลี่ยนชื่อเป็นลูกบอลไข่มุกอย่างเป็นทางการ วันที่ 10 ถึง 17 สิงหาคม คศ 1986 ในงานกีฬาดั้งเดิมชนกลุ่มน้อยแห่งชาติครั้งที่ 3 ที่จัดขึ้นที่เมืองอุรุมชีของเขตปกครองตนเองซินเจียง เป็นครั้งแรกที่คณะผู้แทนปักกิ่งได้แสดงกีฬานี้โดยปฏิบัติตามกฎใหม่ ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากทุกคน จึงเป็นการวางรากฐานให้ลูกบอลไข่มุกไปสู่การแข่งขันกีฬาชนกลุ่มน้อยแห่งชาติ ในคณะกรรมการจัดงานกีฬาดั้งเดิมชนกลุ่มน้อยแห่งชาติครั้งที่ 4 ของปีคศ 1990 ลูกบอลไข่มุกถูกระบุว่าเป็นกีฬาการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ในงานกีฬาดั้งเดิมชนกลุ่มน้อยแห่งชาติครั้งที่ 4 ของพฤศจิกายนปีคศ 1991 ลูกบอลไข่มุกได้ปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะที่เป็นกีฬาแข่งขันอย่างเป็นทางการ มี 10 ทีมจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน ตั้งแต่นั้นมากีฬาลูกบอลไข่มุกก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปทั่วประเทศ ซึ่งมีประวัติศาสตร์การพัฒนามากกว่า 300 ปี ผ่านการปรับปรุงกฎการแข่งขันให้สมบูรณ์แบบอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันนี้สถานการณ์การแข่งขันเป็นเช่นนี้ แข่งขันโดย 2 ทีม ซึ่งจะมี 2 ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน และทีมละ 7 คน จะมีผู้เล่น 4 คนของแต่ละฝ่ายรับผิดชอบการรุกและการป้องกันในโซนน้ำ ซึ่งมีสถานการณ์ที่เหมือนกับการแข่งขันบาสเกตบอล ผู้โจมตีสามารถส่งต่อ ตี ทำให้กลิ้งม้วน และส่งลูกบอลไข่มุกไปได้ทุกทิศทาง เพื่อที่โยนลูกบอลไข่มุกให้เข้าตาข่ายและทำคะแนน ผู้ป้องกันต้องไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้บอลและทำประตู แต่ละทีมจะมีผู้ถือตาข่าย1คนอยู่ในโซนคะแนน และพยายามตักลูกบอลไข่มุกที่ผู้เล่นฝ่ายตนเองโยนมาจากโซนน้ำ การป้องกันในโซนปิดล้อม จะมีกองหลัง2คนที่ถือไม้ตีในโซนปิดล้อม ใช้ไม้ตีสกัดกั้นลูกบอลที่ผู้เล่นฝ่ายรุกโยนมาในโซนน้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายรุกทำคะแนน การแข่งขันแบ่งเป็น2ครึ่ง ครึ่งแรกและครึ่งหลัง ครึ่งละ 20 นาที พัก 10 นาทีระหว่าง2ครึ่ง แนวโน้มการพัฒนาของกีฬาลูกบอลไข่มุก หลังจากเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 พร้อมกับการปฏิรูปแลกเปลี่ยนอย่างลึกซึ้งของประเทศจีน เนื่องจากลักษณะของตัวตนลูกบอลไข่มุกและวัฒนธรรมชนชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ลูกบอลไข่มุกจะพัฒนาเป็นรูปแบบวัฒนธรรมพิเศษทางสังคมที่มีลักษณะเช่น ความเป็นที่นิยม ความเป็นวิทยาศาสตร์ ความเป็นการแข่งขัน ความเป็นอุตสาหกรรม และความเป็นศิลปะการชม ดังนั้นจึงไปสู่โลกและไปสู่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอย่างมีความหวัง อย่างที่เจ้าหน้าที่ทางด้านเทคนิคที่รับผิดชอบการทำงานของชุมชนโอลิมปิกบอก หลังดูจบการแข่งขันลูกบอลไข่มุกในงานกีฬาดั้งเดิมชนกลุ่มน้อยแห่งชาติครั้งที่ 6 พูดไว้ว่า กีฬาการเล่นลูกบอลไข่มุกนี้สามารถเผยแพร่ไปทั่วโลกได้ เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและสมรรถนะของกีฬาลูกบอลไข่มุก เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของกีฬาลูกบอลไข่มุก กีฬาลูกบอลไข่มุกเป็นอัญมณีทางวัฒนธรรม เพิ่มพลังแห่งความก้าวหน้าให้กับอารยธรรมของมนุษย์ ซึ่งมีคุณค่าพิเศษในลักษณะที่มีความเป็นการแข่งขันเพื่อแสดงวัฒนธรรมชนชาติ ความเป็นการชื่นชมและลักษณะการศึกษาพิเศษ ชมการแข่งขันลูกบอลไข่มุกจะเหมือนกับการดื่มเหล้าที่มีรสเข้มข้นสักแก้ว สามารถสัมผัสถึงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ชนชาติที่ห่างไกลและยาวนานได้ ที่ได้รับไม่ใช่แค่ความรู้สึกทางกาย แต่ยังทำให้จิตใจและอารมณ์ของเรามีการดื่มด่ำและหล่อหลอม ความรู้สึกนี้จะลึกซึ้งมากขึ้น พร้อมกับการยกระดับทางเทคนิคการเล่นกีฬาลูกบอลไข่มุกและการเพิ่มประสิทธิภาพของนักกีฬา กลายเป็นประสบการณ์อันมีค่าตลอดกาลในจิตวิญญาณของผู้คน สมรรถนะของกีฬาลูกบอลไข่มุก ในฐานะที่เป็นการแข่งขันกีฬาในงานกีฬาของชนกลุ่มน้อย กีฬาลูกบอลไข่มุกค่อนข้างได้รับความนิยมและเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนทั่วไป กีฬาลูกบอลไข่มุกมีลักษณะที่เป็นความเพลิดเพลิน การชื่นชมและมีความบันเทิงสูง และยังสามารถยกระดับระบบต่างๆของร่างกายมนุษย์ เมื่อเล่นกีฬาสามารถเข้าถึงการออกกำลังกายได้ และสามารถส่งเสริมสมรรถนะของอวัยวะต่างๆของนักกีฬาได้ ส่งเสริมการพัฒนาของสมรรถนะทางกายต่างๆ เช่น ความแข็งแรง ความเร็ว ความอดทน ความว่องไว และความยืดหยุ่นของร่างกายมนุษย์ การเล่นกีฬานี้เป็นประจำ สามารถเพิ่มความสามารถในการสังเกต ความสามารถในการรับรู้ และความสามารถในการตอบสนองของนักกีฬาได้ ปรับปรุงระบบไหลเวียนเลือดและระบบการหายใจ ปลูกฝังเจตจำนงที่เข้มแข็งกล้าหาญและจิตวิญญาณแห่งลัทธินิยม แต่กีฬาลูกบอลไข่มุกปัจจุบันนี้ยังเป็นกีฬาที่เกิดขึ้นใหม่ ยังไม่ได้รับการแพร่หลายมากนัก เชื่อว่าการเพิ่มโฆษณาภายใต้การสนับสนุนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะช่วยส่งเสริมกีฬาแบบดั้งเดิมของชนกลุ่มน้อย และการส่งเสริมการออกกำลังกายของประชาชนทั่วประเทศ การแนะนำในวันนี้จบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ